มาที่ข่าวนี้กันบ้างแต่ข่าวนี้คุณผู้ชมค่ะอยากจะให้ส่งความเป็นห่วงจริงๆนะคะความห่วงใยถึงแม่ผ่องศรี
อืม
วรนุชค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือมีข่าวว่าคุณแม่เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีล่าสุดเนี่ยก็มีการแจ้งข่าวอัปเดตนะว่าคุณแม่เนี่ยต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะและที่น่าตกใจอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมค่ะตอนนี้น้ำหนักตัวคุณแม่ผ่องศรีเนี่ยเหลือไม่ถึง20
อืม ค่ะ อืม
กิโล
โอ้โฮ
คุณผู้ชมคิดเอา
จริงเหรอคุณแม่ผอมอยู่แล้วจะยิ่งผอมมากกว่าเดิมนะ
เนี่ยแหละค่ะอาจารย์เจนภพค่ะได้แจ้งข่าวเรื่องนี้ผ่าน Facebook เอาไว้ค่ะว่าคุณแม่ผ่องศรีเนี่ยได้เข้ารับการรักษาตัวอีกครั้งที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาพุทธมณฑลสาย 4 ครั้งนี้ค่ะคุณแม่เนี่ยเดินทางไปพบแพทย์แล้วก็ตัดสินใจแอดมิทที่โรงพยาบาลเองเลยนะหลังก่อนหน้านี้ค่ะก็ปฏิเสธการรักษามาแล้วหลายที่ค่ะจริงๆเนี่ยถ้าย้อนจุดเริ่มต้นอาการป่วยแล้วก็การรักษาตัวของคุณแม่ผ่องศรีนะจากที่อาจารย์เจนภพได้แจ้งข่าวไว้นะคะ
อืม ค่ะ
คุณแม่ค่ะอายุ 85 แล้ว
อืม
ย่างเข้า 86 จ้ะร่างกายเนี่ยเจ็บป่วยตามวัยแม่ผ่องศรีได้พบกับคุณหมอแล้วก็เข้าใจค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีอาการปอดอักเสบรุนแรง
ค่ะ อืม
บางทีก็มีอาการเหมือนกรดไหลย้อนเดิมทีนะแม่เนี่ยได้พบแพทย์แล้วก็เข้าตรวจที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ค่ะ
อืม
ก็ได้เอ็กซเรย์ปอดไปก่อนหน้านี้แล้วแหละแล้วก็มีการมารักษาตัวอย่างเข้มข้นจริงจังด้วยคณะแพทย์ของโรงพยาบาลธนบุรีซึ่งมีการวินิจฉัยนะคะว่าอาการของแม่ค่ะต้องกินยาถึงจะดีที่สุดคุณผู้ชมค่ะแล้วยาที่แม่ต้องทานเนี่ยนะก็คือยาโอชิมาทินิบ
อาเป็นยาเฉพาะ
จะเป็นยาเฉพาะอะไรเนี้ยมันจะแพงมาก
รักษาโรคเฉพาะของตรงนั้นอาอืม
นะคะ ซึ่งณเวลานี้ค่ะแม่ผ่องศรี วรนุชนะได้มาพักรักษาตัวตามอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนานั่นเองแต่ที่น่าตกใจก็คือน้ำหนักตัวคุณแม่เนี่ยนะลดลงไปไม่ถึง
ค่ะ
20 กิโลกรัมค่ะ
อืม
ก็สาเหตุเกิดจากร่างกายอ่อนเพลียนะคะแล้วก็ขาดสารอาหารอย่างรุนแรงค่ะตอนนี้ต้องให้อาหารทางสายยางค่ะ
อืม
อาจารย์เจนภพค่ะบอกด้วยนะคะว่าจิตใจคุณแม่เนี่ยเข้มแข็งมากเลยนะแต่ว่าร่างกายมันไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่พี่แจ๊คซึ่งจากการรักษาค่ะแพทย์เนี่ยบอกเลยว่าถ้าร่างกายของแม่ฟื้นตัวด้วยการได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์
ค่ะ อืม ค่ะ
พอจะมีเนื้อมีหนังมีน้ำมีนวลมากกว่านี้สักหน่อยนะจะทำให้การรักษาเนี่ยมันได้แบบว่าเป็นขั้นตอนต่อไปได้
อืม
หรือว่ากลับบ้านได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเป็นห่วงจริงๆค่ะ
อืม ค่ะแฟนๆก็สามารถส่งกำลังใจผ่าน social ได้นะคะ
ใช่ค่ะนี่นิดนึงแล้วกันมีคุณผู้ชมค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ขอความร่วมมือ
อืม
ความร่วมมือก็คืองดเยี่ยมงดรับโทรศัพท์เด็ดขาดถ้ารักแม่ผ่องศรี
ค่ะ
วรนุชขอร้องให้ทุกท่านเนี่ยส่งกำลังใจให้ทุกวิถีทางเหมือนเดิมในโซเชียลก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ ใช่ใน TikTok ตอนนี้ก็ได้ค่ะอืม
อยากให้คุณแม่เนี่ยกลับบ้านเร็วๆนะคะส่งอวยพรในเพจบันเทิงไทยรัฐก็ได้
อืม ใช่นะคะใน social ของเราก็ได้นะคะขอให้คุณแม่นะคะหายป่วยไวๆด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ